แต่คือที่เวียดนามถ้าเราทำแบบนี้อาจจะสำหรับเวลาเราไปไหว้พระอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นคนปกติเขาจะมีสองอย่างต้องรับไปสองมือค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชันชัยพูดไทยนะคะ นี่คือมินค่ะ แล้วก็เป็นคนเวียดนามกำลังทำงานแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพประมาณสี่ปีครึ่งนะคะสำหรับช่อง YouTube นี้มินอยากพูดภาษาไทยเพราะว่าอยากฝึกภาษาไทยด้วยอะค่ะ แล้วก็ topic ของวิดีโอวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องที่มันไม่สุภาพที่ไทยกับเวียดนามมันมีอะไรเหมือนกัน แล้วก็ไม่เหมือนกันยังไงด้วย ถ้าทุกคนชอบวิดีโอวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เอ่อกดกระดิ่งกดติดตามให้มินด้วยนะคะ เพราะว่ามินจะมีวิดีโอทุกอาทิตย์ให้ทุกคนดูค่ะ แล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรที่อยากให้มินเล่าก็มาบอกมินด้วยใต้คอมเมนต์ของวิดีโอนะคะ โอเคค่ะ มาคุยกันนะคะ เราจะคุยกันเรื่องเหมือนกันก่อนนะคะ มีหลายๆอย่างที่สำหรับวัฒนธรรมมันก็เหมือนเหมือนกันด้วย เวลาเราไปวัดนะคะ ก็ที่ไทยหรือว่าที่เวียดนาม ถ้าเราใช้ชุดแบบสั้นหรือว่าแบบชุดโบ๊ะโบ๊ะอะไรอย่างนั้นก็อาจจะไม่สุภาพค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าที่ไทยอะค่ะมี regulation ชัดเจนสำหรับเสื้อผ้าเวลาเราเข้าวัดหรือว่าเข้า Grand Palace ใช่ไหมคะเเขาจะบอกว่าเออใส่ชุดขาสั้นไม่ได้หรือว่าแขนสั้นไม่ได้อะไรอย่างนั้นบอกชัดเจนด้วย แต่ที่เวียดนามเออเขาไม่ได้บอกเราชัดเจนนะคะเออแต่คือคนเวียดนามเขาจะเข้าใจเองอะค่ะ ก็คือตั้งแต่เด็กก็พ่อแม่ก็สอนแหละว่าเวลาเราไปวัดเราต้องใส่ชุดที่มันแบบ appropriate อะค่ะ อาจจะมีเอ่อวัดที่เป็นวัดให้นักท่องเที่ยวอย่างเดียวอะไรอย่างนั้น ทุกคนอาจจะเห็นคนใส่เสื้อผ้าที่แบบเอ่อโป๊ะๆหน่อย แต่คือถ้าเป็น traditional temple ที่เวียดนามอะค่ะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าคนเข้าเอ่อวัดจะใส่เสื้อที่เป็นแบบเอาใหญ่ของเวียดนามก็เป็น traditional dress ของเวียดนามใช่ไหมคะ หรือว่าแบบเออเสื้อผ้าที่เป็นแขนยาว อันที่สองอะค่ะเอ่อก็คือเวลาเรารับของจากคนอื่นใช่ไหมคะ ถ้าเป็นสุภาพเราจะต้องรับไปสองมือค่ะ ก็เหมือนที่ไทยด้วยใช่ไหมคะ ถ้าถ้าเขาไม่ใช่เพื่อนหรือว่าคนที่เป็นอายุเหมือนกันอะไรอย่างนั้นรุ่นเดียวกัน เราจะไม่ต้องแบบรับสองมือ แต่ถ้าเขาอายุมากกว่าเรา หรือว่ามีตำแหน่งในที่ทำงานมากกว่าเราอะไรอย่างนั้น หรือว่าเป็นคนที่เราไม่รู้จักและไม่สนิทควรจะรับของสองมือค่ะ อันที่สามอะค่ะ เวลาเราต้องไหว้คนที่มีอายุมากกว่าเรา หรือว่าคนที่เรา respect มากๆ ใช่ไหมคะที่ที่ไทยจะทำแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่คือที่เวียดนามถ้าเราทำแบบนี้ อาจจะสำหรับเวลาเราไปไหว้พระอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นคนปกติเขาจะมีสองอย่าง คือถ้าเราเป็นเด็กๆอะค่ะ ก็เด็กแบบเด็กมากๆนะคะ เด็กแบบเอ่อสิบขวบอะไรอย่างนั้นนะคะ พ่อแม่ที่เวียดนามจะสอนเด็กแบบนี้นะคะ ก็คือเราจะทำแข็งแบบนี้ แล้วก็จะต้องจบแรกแบบนี้ แล้วก็บอกว่าสวัสดีค่ะ แต่คือถ้าเออเราไม่ใช่แบบเด็กขนาดนั้น เราจะแค่จบแรกแบบนี้ แล้วก็บอกเออสวัสดีค่ะ เราจะมาคุยกันเรื่องที่ไม่เหมือนกันดีกว่าเนาะ ก็คืออันแรกนะคะจะเป็นแบบการที่เรา interact กับพระสงฆ์ที่ไทย เคยเล่าให้ทุกคนฟังแล้ว เวลามินเพิ่งมาประเทศไทย แล้วก็นั่งใน บี ที เอส ใช่ไหมคะ ก็มีพระสงฆ์คนหนึ่งที่นั่งที่เอ่อ priority seat ใช่ไหมคะ จริงๆวันนั้นก็คนไม่เยอะนะคะ มินก็เลยมานั่งปกติ ไม่ไม่ใช่นั่งแบบข้างๆเขานะคะ ที่นั่งที่สามหรือว่าที่สี่ที่แบบมีสองที่นั่งที่เอ่อระหว่างมินกับเขาแล้ว แล้วก็มินก็ไม่ได้คิดแล้วก็ไม่รู้อะไรเลย ก็คือเห็นคนคนอื่นเขามองมินแบบแบบแปลกมาก มินก็ฮะเราทำอะไรผิดหรือเปล่านะ แต่ที่เวียดนามนะคะ จริงๆ สายพุทธาของเวียดนามอะ influence จากจีนมากกว่าอะค่ะ ก็คือพระสงฆ์ที่เวียดนามเราสามารถจะ interact จะนั่งข้างๆได้ แล้วก็จับมือเขาได้ด้วย แต่คือการ respect ก็เหมือนเหมือนกัน แล้วเวลาพระสงฆ์เขาคุยกันกับเรา เขาก็มี pronouns ที่ไม่เหมือนกันกับคนคนอื่นด้วย มินได้ยินว่าที่ไทยก็มีด้วย แต่มินจำไม่ได้คำศัพท์อะค่ะต่อไปนะคะก็คือการที่เราขึ้นเสียงที่ไทยเวลาเราขึ้นเสียงก็คือจะไม่สุภาพอะไรอย่างนั้น หรือว่าอยากด่าคนอื่นอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะเอ่อแต่ที่เวียดนามจริงๆการพูดคุยกันของคนเวียดนามก็ดังอยู่แล้ว การที่เขา react อะค่ะมันก็เอ่อเหมือนไม่ได้ถืออะไรมากสำหรับแบบเสียงออกเสียงอะไรอย่างนั้นนะคะ ทุกคนอาจจะได้เห็นว่าคนเขาคุยกันแบบเสียงดังมาก แต่จริงๆเขาไม่ได้ทะเลาะกันอะไรเลย แค่เป็นวัฒนธรรมของเขาอะค่ะ อาจจะเป็นแบบเออเวลาที่เขาทำทำงานอะไรอย่างนั้น เขาได้ยินไม่ชัดก็เลยแบบต้องขึ้นเสียงก็ต้องพูดดังนิดนึงอะไรอย่างนั้น หรือว่าเป็นเอ่อ Environment ที่เวียดนามเสียงดังเขาต้องแบบพูดดังด้วยอะไรอย่างนั้นนะคะแต่จริงๆเขาไม่ได้ทะเลาะกันอะไรเลยค่ะทุกคนแล้วเวลาเขาเสียงขึ้นเสียงอาจจะเขาไม่รู้อะไรหรือว่าไม่ทราบอะไรเขาอยากถาม เหมือนภาษาอังกฤษเลยค่ะทุกคนเวลาที่เราแบบ อยาก emphasize คำอะไรแล้วก็ขึ้นเสียงคำนั้นอะไรอย่างนั้นเออแต่ก็แล้วแต่ situation ที่เราคุยกันกับคนอื่นด้วยทุกคนอาจจะแบบ เข้าใจแล้วก็อาจจะรู้สึกการแสดงออกของเขามากกว่าเวลาเราคุยกันกับคนท้องถิ่นที่เวียดนามอะค่ะหรือว่าเวลาเราอยู่ที่เวียดนามนานๆเราจะเข้าใจเองอะค่ะ สุดท้ายนะคะจะเกี่ยวกับการแสดงออกความรักไม่รู้สึกว่าที่กรุงเทพอะค่ะมัน open มากกว่าเพราะว่า แบบการที่ couple เขาจูบกันหรือว่าแบบจับมือกันแบบ romantic moments อะไรอย่างนั้นใน public อะค่ะที่ไทยรู้สึกว่ามัน open มากกว่าที่วิคือหรือว่ามีอยู่ที่กรุงเทพก็ก็คือเป็นเอ่อ diverse cultures อยู่แล้วก็เลยแบบเขาไม่ถืออันนั้นแต่ที่เวียดนามอาจจะยังไม่ได้เปิดใจขนาดนั้นนะคะก็คือ โอเคค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้ทุกคนชอบหรือไม่ชอบเห็นหรือไม่เห็นอะไรก็มาบอกมินด้วยใต้คอมเมนต์ของวิดีโอนะคะแล้วก็อยากให้มินเล่าเรื่องอะไรก็มาบอกมินด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้มินด้วยนะคะเจอกันในวิดีโอหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย